นิทานเรื่อง เมียขี้เหงา กับชู้เป็นลิง กาลครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งเขามีอาชีพเป็นพ่อค้า ชายคนนี้มีชื่อว่าเชษฐ์ เชษฐ์มักจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านสักเท่าไหร่หรอก เขาจะต้องออกไปส่งผักต่างอำเภออยู่บ่อยครั้ง เขานั้นได้แต่งงานกับหญิงสาวหน้าตาน่ารักอยู่คนหนึ่ง หญิงคนนี้มีชื่อว่าพิกุล เชษฐ์และพิกุลเป็นคนขยันทำงานมาก ปกติแล้วเชษฐ์จะต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้าตรู่และกลับมาถึงบ้านก็ตอนค่ำๆ พิกุลเองหลังจากที่ช่วยขนผักขึ้นรถเสร็จแล้ว นางก็จะมากวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า และเข้าสวน เพื่อรดน้ำพืชผักต่างๆที่ได้ปลูกเอาไว้ ถึงแม้พิกุลจะมีงานทำเยอะแยะมากมาย จนไม่มีเวลาหายใจ แต่นางนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นคนขี้เหงา เธอจึงชอบที่จะไปพูดคุยกับคนอื่นๆ โดยเฉพาะเพื่อนบ้าน ทุกคนคงคิดในใจว่าพิกุลเองก็ไม่ได้อยู่คนเดียวซะหน่อย ยังมีเชษฐ์ผู้เป็นสามีอยู่ด้วย จะเหงาอะไรเยอะแยะ แต่จริงๆ เชษฐ์เองเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกับภรรยาของเขาสักเท่าไหร่ ทำงานกลับบ้านแล้วก็นอน หมดเวลาไปวันๆ อันนี้เห็นจะจริงนะ ยิ่งถ้าอยู่ด้วยกันนานๆหลายปีแล้วล่ะก็ คงไม่หวานแหววเหมือนตอนคบกันใหม่ๆแน่ๆ พอเหนื่อยล้าจากงานต่างคนก็ต่างหลับ บางวันไม่ต้องพูดถึง แทบจะไม่ได้มองหน้ากันด้วยซ้ำ วันหนึ่งเชษฐ์ต้องเดินทางไปส่งผักที่ต่างจังหวัดเป็นเวลา2 อาทิตย์ พี่กุลรู้สึกว่ามันช่างยาวนานเหลือเกิน เพราะว่า นางไม่เคยอยู่ห่างสามีเลย นางจึงพูดกับสามีว่า พี่เชษฐ์ พี่พาฉันไปด้วยได้ไหม ครั้งนี้พี่ไปนานจัง ฉันน่ะไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวเลย นะพี่นะ พาฉันไปด้วยเถอะ น้อง ฟังพี่นะแม่พิกุล พี่เองก็อยากจะพาไป แต่ว่าครั้งนี้พี่ต้องไปถึงชายแดน มันไกลและไม่สะดวกกับน้องเลย พี่ไม่อยากให้แม่พิกุลลำบาก รอพี่อยู่ที่บ้านนะ ดีอยู่แล้ว เชื่อพี่เถอะนะ น้องพิกุล เมื่อนางได้ฟังก็ทำหน้าเจือน แล้วก็ตอบรับสามีไปว่า ก็ได้ค่ะพี่เชษฐ์ แต่พี่เชษฐ์ต้องโทรหาน้องทุกวันนะคะ ได้จ้า เดี๋ยวพี่จะโทรหาเช้ากลางวันเย็นเลย เอาให้น้องพิกุลของพี่เบื่อไปข้างหนึ่งเลยนะ <laughs> นี่ก็ผ่านไป 2-3 วันแล้วที่ พิกุลอยู่บ้านคนเดียว นางเหงามาก เพราะปกติแล้ว เธอไม่เคยห่างจากผู้เป็นสามีนานขนาดนี้เลย นางจึงตัดสินใจว่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้เหงา เธอจึงโทรหาเพื่อนฝูงที่คุยกันถูกคอ ออกไปกินข้าวนอกบ้านบ้าง ไปออกกำลังกายบ้าง หรือแม้กระทั่งไปงานเลี้ยงวันเกิดของคนในชุมชน เธอก็ทำหมดแล้ว แต่ก็ไม่หายเหงาอยู่ดี ถึงแม้ว่าจะพยายามทำตัวยุ่งแล้วก็ตาม แต่แม่พิกุลก็ยังรู้สึกเหงา คืนนั้น อยู่ๆ เธอก็คิดขึ้นได้ว่าเธอนั้นจะต้องไปตลาดสัตว์เลี้ยง อยากที่จะไปเดินดูสัตว์ต่างๆเพื่อคลายเหงา พอเธอตื่นเช้า เธอก็รีบไปตลาดโดยไว เมื่อเธอถึงตลาด นางก็รู้สึกตื่นเต้น เพราะในตลาดแห่งนี้มีสัตว์มากมาย หลากหลายชนิดให้เธอนั้นได้ดู ว้าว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  ที่นี่มีแต่สัตว์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ตัวนั้นก็น่ารัก ตัวนี้ก็น่ากอด โอ้ย อยากจะเอากลับบ้านทุกตัวเลย นางก็เดินดูไปเรื่อยๆ จนในที่สุด แม่พิกุลได้ไปสะดุดตาเข้ากับสัตว์ชนิดหนึ่ง นางเห็นลิงตัวหนึ่งกำลังนั่งเล่นอยู่ในกรง ลิงตัวนี้หน้าตาน่ารัก ขี้เล่น แต่รูปร่างนั้นผอมซูบ ผอมขนาดที่ว่าเห็นกระดูกซี่โครงผ่านขนกันเลยทีเดียว แม่พิกุลเห็นแล้วนางจึงสงสารลิงตัวนี้เอามากๆ เธอจึงตัดสินใจเข้าไปซื้อลิงตัวนี้ เมื่อคนขายลิงส่งลิงให้แม่พิกุลในครั้งแรก ลิงตัวนี้กลับมีอาการตกใจ ตัวสั่นและส่งเสียงโวยวาย ว้าว้า อาจเป็นเพราะคงไม่ชินกับการอยู่นอกกรงละมั้ง แม่พิกุลของเราก็ได้พูดกับลิงไปว่า ไม่ต้องกลัวไปนะ เราไม่ทำอะไรเจ้าหรอก ไปอยู่กับฉันเถอะนะ เมื่อพิกุลพูดเสร็จ ปฏิกิริยาของลิงก็เปลี่ยนไป ลิงนั้นให้นางอุ้มแต่โดยดี ไม่โวยวายส่งเสียงร้องแต่อย่างใด แถมยังมีน้ำตาคลอเบ้าอีกด้วย โห ขนาดลิงยังรับรู้ได้เลยว่าแม่พิกุลมาดี ใครว่าสัตว์ไม่รู้ภาษาคนเห็นจะไม่จริง เมื่อเธอได้ลิงตัวนี้มา เธอได้เรียกลิงตัวนี้ว่า ลิงน้อย นางพูดคุยกับลิงน้อยทุกวัน นางเล่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอให้ลิงน้อยฟัง เล่ากับว่าลิงตัวนี้เป็นญาติพี่น้องของเธอ แม่พิกุลรู้สึกไม่เหงาอีกต่อไป เธอนั้นเอาลิงน้อยไปนอนกอด อยู่ด้วยกันบนเตียงทุกคืน เล่ากับว่าลิงตัวนี้เป็นตุ๊กตาหมีของเธอนั่นเอง แต่ความสุขนั้นก็หายไป เมื่อเชษกลับมาจากต่างจังหวัด เขาเห็นลิงน้อยนอนอยู่บนเตียง นอนกอดภรรยากันกลม ภายใต้ผ้าห่มผืนหนา เขาตกใจมาก เชษคิดว่าแม่พิกุลมีชู้ พิกุล นี่มันอะไรกัน ฉันไม่อยู่แค่2 อาทิตย์ เอาชู้เข้าบ้านแล้วเหรอ ตอนนี้เชษรู้สึกโกรธจัดกับสิ่งที่เห็น ชู้ที่ไหนพี่ พี่พูดอะไรอ่ะ ฉันงงไปหมดแล้ว แล้วก็งี้ก็ง่วงมากด้วยชู้ที่ไหน ก็นี่ไง กอดกันกลมเชียว เชษพูดพร้อมกับถลกผ้าห่มออก ทันทีที่เชษนั้นเห็น เขาก็ต้องตกใจอีกครั้ง แต่ตอนนี้แม่พิกุลรีบอธิบาย นี่คือลิงน้อยจ้ะพี่ ฉันเพิ่งซื้อมาจากตลาดสัตว์เลี้ยงไม่กี่วันนี้เอง ฉันเหงามากจริงๆ ฉันไม่ได้มีชู้นะพี่ อย่าบอกนะว่า พี่คิดว่าฉันเป็นชู้กับ ลิงเนี่ยนะ จะบ้าเหรอ มีผัวเป็นลิงเนี่ยนะ ฟ้าผ่าตายกันพอดี บ้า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  เออ พี่ขอโทษ พี่มองไม่ดีเองอะแม่พิกุล พี่ผิดเองที่ไม่ได้ดูให้ดี วันหลังน้องจะทำอะไร หรือซื้อสัตว์อะไรมาเลี้ยงอีก บอกพี่ก่อนนะ เออ นอนต่อเถอะจ้ะ นี่ก็ยังไม่เช้าเลย นอนเถอะนะ ตอนนี้เชษพูดไปรู้สึกอายไป ที่ตนเข้าใจเมียผิด และคิดในใจว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไร เขาจะต้องพิจารณาดูให้ละเอียดรอบคอบเสียก่อน นี่โชคยังดีที่เขานั้นไม่วู่วามหรือทำอะไรลงไป ไม่อย่างนั้นเขาคงเสียใจเป็นแน่ เชษรู้สึกผิดต่อภรรยาของเขามาก เขาจึงสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้แม่พิกุลเหงา และอยู่คนเดียวอีกต่อไป หลังจากนั้นมา พวกเขาทั้งสองก็พากันไปออกเดท ไปทานข้าวนอกบ้านบ้าง ไปเที่ยวด้วยกันบ้าง เมื่อเชษต้องไปส่งผักไกลๆ เขาก็จะพาภรรยาไปด้วยทุกครั้ง ตามที่แม่พิกุลต้องการ โดยมีเจ้าลิงน้อยคอยติดสอยห้อยตามไปบนรถด้วย พิกุลในตอนนี้เธอนั้นมีความสุขมาก เธอรู้สึกขอบคุณสามีที่รักเธอและเข้าใจเธอตลอดมา การพูดคุยกันนั้นมันช่างสำคัญอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของคนสองคน ยิ่งเป็นคนที่เรารักด้วยแล้วล่ะก็ ยิ่งสำคัญที่สุด
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องสุขใจเล่าเรื่องด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ